สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งโซล่าเซลล์ครับผม พอดีจะเอาโซล่าเซลล์มาลงนาครับผม ขุดสระไว้แล้ว สระบ่มีน้ำ สระบ่มีน้ำก็เลยเอาโซล่าเซลล์มาลงครับผม ไปขุดบ่อไว้ แล้วมื้อนี้ก็เลยสิพาพี่น้องมาเบิ่งว่าใส่แบบใด ว่าน้ำไหลออกดีบ่ครับ ว่าใส่จากแผง นี่พาพี่น้องมาเบิ่งเด้อ ไป พาพี่น้องไปเบิ่งกันครับผม นะครับ พาพี่น้องไปเบิ่ง นี่เขาก็ลงบ่อไว้นี่ครับ ต่อเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าบ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่ง บ่ได้ถ่าย FC เบิ่งครับผม ว่าต่อนี่หวานเฮ็ดเองครับ ของพ่อเฒ่า ซื้อมา ไปจากร้านซื้อมา เขาก็มาติดตั้งเองครับผม นี่บ่อที่เขาติดตั้ง ส่วนตู้คอนโทรลเราเก็บไว้ในห้องครับ แผงโซล่าอยู่ฝั่งพุ้น เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่ง นี่ ต่อยาวไปพุ้นครับ ประมาณ 30-40 เมตรนะครับผม จึงฮอดสระ ประมาณคร่าวๆ ให้พาพี่น้องไปเบิ่งแผงมัน ใส่สี่แผงครับ แผงละ 550 วัตต์ สี่แผง เป็นปั๊ม 2 นิ้ว ต่อท่อลงไปเจ็ดท่อ 20 กว่าเมตรครับ น้ำจับอยู่ 10 เมตร เลยลองต่อไปเจ็ดท่อ นี่พี่น้อง แผงโซล่าร์เขาติดไว้สี่แผงครับ โซล่าร์เซลล์ครอบครัว เฮ็ดกันอยู่สี่คนพี่น้อง วันกับตาคอน ยายพิน กับวริญญาพาลุย
สร้างใหญ่
สร้างใหญ่เด้อนี่
สร้างใหญ่ครับ ผู้พาเฮ็ด ผู้พาติดตั้งวัน
ปวดหัวกระสิ
สิพาพี่น้องไปเบิ่งตู้คอนโทรล ตู้ควบคุมครับ ข้างใน เพิ่นก็แนะนำดีครับ ไปซื้อร้านนี่ บ่โฆษณาให้เพิ่นดอก นี่ครับ ตู้คอนโทรล ตู้คอนโทรลเขาเก็บไว้ในห้องครับผม กะเวลานั้นว่านี่เขากะป้องกันคนมาเบิ่งมาเอาครับ ยามเขาบ่อยู่เขากะล็อกไว้ นี่ นี่ครับ นี่ตู้คอนโทรลเขาเก็บไว้ในห้องครับ
เออ นี่เดี๋ยวถอนว่าแต่พอคือจัง
นี่ครับ
พอดีเหรอวะ
ตู้คอนโทรลเขา นี่เขาก็ปิดไว้ ไว้ในห้อง สายก็ยาวอยู่ครับ คันมันไหลบ่ดี เราก็สามารถต่อท่อลงไปอีกได้ นี่ท่อยังเหลือครับ ข้างบน เดี๋ยวทีมงานติดตั้งวัน กำลังใจ <laughs> กำลังใจ
สวัสดีค่ะ
คุณยายพินครับ
นั่งเฝ้าค่ะ
นางเอกช่องวริญญาพาลุย <laughs> ไปสิพาพี่น้องไปเบิ่งท่อน้ำครับ ต่อลงสาว่าเบิ่งว่าน้ำมันสิไหลแฮงบ่ ก็เป็นสระของเจ้าของครับ วางโครงการไว้ หาแนวเฮ็ดครับผม แต่ช่วงนี้เราก็เพิ่งขุดใหม่ เฮ็ดหยังบ่ได้หลาย ก็ลงโซล่าร์เซลล์ เอาน้ำใส่สระไว้ก่อนครับ ขุดไว้สองลูกครับผม ของลูกหนึ่งของน้องสาว ของน้องเมียครับ อยู่ติดกันนี่แหละ <coughs> ถ้าลงของเจ้าของเต็มแล้วก็จะเอาลงใส่ของน้องเมียครับผม เฮ็ดเต็มนำกัน เพื่อดึงน้ำมาใส่ยามฤดูแล้ง หรือยามขาดน้ำที่เราฉุกเฉินต้องใช้ด่วน เราก็สามารถเอาปั๊มมาดูดขึ้นได้เลยครับผม แต่ว่าช่วงนี้บ่ได้เฮ็ดอิหยัง กะช่วงแดดๆ จั่งซี้ เราก็ลงโซล่าร์ไว้ก่อนครับผม ดึงน้ำลงสระไว้ สระลูกนี้ก็ประมาณ 3 งานกว่าครับ เกือบไร่พุ้นละ บ่ถึงไร่ดอก ขุดไว้ ว่าสิเอาลึกที่สุดครับ แต่มันลึกบ่ได้ มันมีหินตับตาราง นี่พาพี่น้องมาเบิ่งครับ สระนี่เพิ่งปล่อยใส่มื้อเช้าเด้อพี่น้อง ก็ถือว่าขึ้นหลายได้น้ำพุ้นละ พุ้นน่ะ ปริมาณสระที่เอามาขุดถมข้างหน้าครับ น้องเอฟซีก็คันได้ติดตามกันก็สิเห็นอยู่ครับ ช่วงผมมาถมดิน ขุดสระเจ้าของนี่น้ำไหลครับ พี่น้องว่าไหลแฮงบ่ครับ นี่เป็นท่อ 2 นิ้วครับ ปั๊ม 2 นิ้ว เอาลงไป 7 ท่อนครับผม ปั๊มขึ้นมา ปริมาณน้ำไหล น้ำไหลเต็มท่อดีบ่ครับผม วานนี้เฮ็ดแล้วค่ำครับ ก็เลยบ่ได้ถ่าย ก็เลยบ่ได้ถ่ายตอนติดตั้ง ตอนติด ตอนนั้นครับผม มาถ่ายพี่น้องเบิ่งตอนแล้วเลยครับผม ตอนเสร็จ ติดตั้งเสร็จแล้ว ก็มียุบแน่ ไหล แต่ว่าผมว่าไหลเต็มท่อดีครับ น้ำแฮงอยู่ครับ ถือว่าแฮงเติบครับ นี่จากๆ เลยครับ โอ้ มาอัปเดตคร่าวๆให้พี่น้องเบิ่งเลยครับเด้อ มาโซล่าเซลล์มาลง มาเบิ่งน้ำมาแฮงบ่แฮง นี่ก็เสี่ยโอ๋เอามาติด ใช้งบประมาณไปทั้งหมด 37,000 บาท แผงสี่แผง ปั๊ม ตู้คอนโทรล สายไฟ ท่อ ครบเลยครับผม คือเอามาติดตั้งได้เลยครับผม พี่น้องว่าแพงบ่ ในยุคนี้ผมก็ว่าไฟฟรีก็ ผู้ใดมีสระมีท่ออยู่แล้วก็น่าลงทุนอยู่นะครับ เป็นน้ำฟรีเขาก็ดูดมาใส่สระไว้ ยามเวลาฉุกเฉินเขาก็สามารถดูดออกได้เลยครับ นี่ครับ ระยะยาวติดต่อมาประมาณ 40 เมตรครับ 30 40 เมตรอะ ประมาณนั้นครับ นี่สระของน้องเมีย ของน้องสาว ของเจ้าของเต็มแล้วก็จะเอาลงสระนี่แหละครับ ของเพิ่นกับบ่มีน้ำครับ แห้งเพิ่นขุดแล้ว นี่อันนี้ก็เป็นน้ำฝนเนาะที่ไหลลงมา เพราะว่าเจาะไอ้แกะนี่นะพี่น้อง นี่ครับ นี่ก็ทั้งหน้าที่ด้านทั้งหน้าที่เขาถมดินไว้ ตอนนี้ก็บ่ทันเฮ็ดหยัง ก็ขุดหลุมไว้ ปลูกกล้วย มันจะปลูกกล้วยครับผม ทางโครงการระยะยาว บ่รู้ว่าสิเฮ็ดหยังล่ะ แต่ช่วงนี้ก็ปลูกกล้วย ปลูกบักหุ่งไปก่อน ช่างใหญ่เพิ่นก็อยู่เทิงหลังคาเพิ่นครับ เพิ่นมัดอยู่ ช่างใหญ่ ขอนครับ ตัวนี้สี่แผงนะพี่น้อง มันจะเบิ่งคือยังแปดแผง มันเป็นสี่แผง แผงละ 550 วัตต์ แดดอ่อนๆ ก็ยังเฮ็ดงานอยู่ครับ เพราะว่าวัตต์มันสูง เป็นโมโนนะครับ เป็นแผงโมโน ครับ ช่างใหญ่เพิ่นกำลังขันอยู่ สำหรับคลิปนี้ก็ผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องเสี่ยโอ๋ ดั้มซิ่งพาเลาะนำเด้อครับ สำหรับคลิปนี้ก็ลาพี่น้องไป แผงโซล่าเซลล์กับช่างใหญ่ครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ